ครับ ลูกกรดไทย ลำสิบนิ้วครึ่งสิบสองเกลียว เอากล้องลงมาติด มีที่ เก็บลูก สำรองหกเม็ดลูกลูกลมแต่ว่าไม่ดีหรอกตรงนี้เวลาเราวางพิงวางอะไรกระโปรงก็เสีย เอามาติดลูกกรดจะลองดูกลุ่มระหว่างลม ลม พี ซี พี ลำแปดเออลำสิบแปดนิ้ว กับ ดิน ลำสิบเอ็ดนิ้วแน่นอนอยู่แล้วจุดสองสองแรงกว่าน้ำหนักหัวกระสุนสี่สิบเกรน กับ ลม พี ซี พี น้ำหนักหัวกระสุนแค่สิบแปดเกรนจุดสองสองแรงกว่าอยู่แล้วแต่จะมาดูกลุ่มกระสุนที่ระยะประมาณสิบห้าเมตรดู ใกล้ๆวันนี้ก็ดึกดื่นมืดค่ำแล้ว ก็เดี๋ยวจะไปพูดเรื่อง ดินกับลม เรื่องดินเนี่ย การประกอบการทำเนี่ย ถ้าเราเป็นช่างเป็นอะไรชุดยิงเนี่ย ซื้อมาประกอบมาทำเนี่ยต้นทุนจะถูกกว่าอันนี้อยู่ประมาณ สองพัน สองพันร้อย ลำก็อยู่ประมาณ หกเจ็ดร้อย ตัวไกลก็อยู่ประมาณ สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อย บ่อแม็กอยู่ประมาณ แปดร้อยห้าสิบ ส่วน พี ซี พี เนี่ยก็อย่างที่รู้ๆครับ แพงเอาเรื่องอยู่ พี ซี พี เนี่ย ตัวนี้ ชุดโหลดติดค้อนอยู่ประมาณ สามพัน นิดๆได้ไกลด้วยกิบมือตัวนี้ซื้อมาเป็นมือสอง เก้าสิบบาท ท้ายสามร้อยนิดๆแกนท้ายสองร้อยห้าสิบ ตัวลิตรพร้อมวาล์ว หนึ่งพันห้าร้อย ถัง หกเจ็ดร้อย ลำกล้อง หนึ่งพันสามร้อย รวมแล้ว สิบสองเกลียวเท่ากันกับตัวดิน ตอนนี้ลมอยู่ สองพันสองร้อย อาจจะพูดมั่วไปหน่อยครับก็ เรื่องข้อดีข้อเสียเนี่ยลมเนี่ยก็จะจุกจิกหน่อยทั้งการจูนแล้วก็ อาจจะมีปัญหาเรื่องโอลงโอลิงในการใช้งานยาวๆส่วนเรื่องดินเนี่ย ปัญหาเรื่องนั้นก็จะไม่ค่อยมี ก็มีแค่สับแตกกับสับไม่แตกแค่นั้นมีแค่สปริง กับพวกเรื่องสนิมที่ต้องดูแลรักษาเพราะว่าลมเนี่ย ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือพวกสนิมเนี่ยไม่ต้องดูแลรักษามากเพราะว่าส่วนใหญ่มันจะเป็นอลูมิเนียม ต้นทุนลมเนี่ยจะ ถ้าจะทำเองเนี่ย จะแพงกว่าแต่ว่าจะประกอบง่ายกว่าเพราะว่าชิ้นส่วนหลายๆอย่างเนี่ยเขามีขายกันเยอะแยะ ส่วนไอ้นี่ก็ชิ้นส่วนมีขายเยอะแยะอยู่แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ต้องมาโมมาใส่เอาเอง ต้องมีความรู้สักเล็กน้อย แต่ว่าต้นทุนจะถูกกว่าความแรงมากกว่า ครอบคลุมมากกว่า ถึงลำจะสั้นๆเนี่ยแต่แรงเยอะกว่าแน่นอน เดี๋ยวมาลองดูกลุ่มดูที่ ระยะ สิบห้าเมตร ดูว่ากลุ่มมันจะขนาดไหน กลุ่มนี้อาจจะไม่เข้าตรงกลางแต่ว่า จะ ให้ดูความแน่นเฉยๆหยุดคลิปไปก่อน ไม่ได้มี scope cam นะจะ ให้เห็นเป้าอย่างนั้นไปก่อน ไม่ได้มี scope cam ติดกับเขานะ เอาให้เห็นเป้าแค่นี้ไปก่อน ลูก เอ็น อาร์ ซี บานไปกระดงนะ อ่ะอีกเดี๋ยวเดี๋ยวอีกนัดนะ อ่า อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ดูกัน เดี๋ยวลองลมต่อนะ มืดแล้ว ยากหน่อย <laughs> เล็งตรงนี้นะเล็งเล็งตรงนี้ ขึ้นมาบนนี้ขึ้นไปไหนช่างมันจะดูความแน่นของกลุ่มเฉย ลูกที่จับกันสามเม็ดก็ ไฟแช็กปิดมิด ส่วนนี้กระโดดออกมา มือไม่นิ่งนะหายใจแรงด้วย เดี๋ยวมาลองดูลมกัน ถ้าเกิดมือนิ่งกว่านี้นี่น่าจะดีกว่านี้แล้วก็ ตั้งกล้องตอนกลางวันเนี่ยแม่นกว่านี้เยอะ อันนี้มือไม่นิ่งเนี่ยแรกๆนี่ดิ้น หลังๆมาเริ่มจับทางได้เริ่มเข้าซ้อนกัน ถ้ามีโอกาสได้ลองวันนี้น่าจะ กระจุกได้สะพายที่ระยะใกล้ๆแค่นี้ ต่อไปเป็น pcp แรงดันสูงเป็น ลำสิบแปดนิ้วสิบสองเกลียวลูกสิบแปดเกณฑ์ระยะเดียวกันกับดิน ระยะประมาณสิบห้าเมตร ใกล้ๆแต่ว่าเป็นตอนกลางคืน ตั้งกล้องใหม่ๆ ตั้งยากมากเลย โดนไหนก็ไม่รู้นะ เหลืออีกนัดเดียวมั้ง อ่าเดี๋ยวไปดูเป้า มันสิบห้าถึงสิบเจ็ดเมตรอะ แต่กาวนะเดินเอาประมาณ สิบ เก้าเอ้ยสิบเก้านั่นแหละเกือบยี่สิบเก้าเลยสิบเก้าเดินโอ้ เป็นเพราะลำยาวสิบแปดนิ้วด้วยหรือเปล่า อันนี้เด้งที่เดียวกันนะ อันนี้ลม ลูกกินนี่ร้อยรูเลย ลมนี่แม่นจริงรู้สึกว่ามันแม่นกว่าดินมากเลยนะหรือเป็นเพราะลำยาวก็ไม่รู้ แต่แน่ๆดินแรงกว่าอ่าลินเล็งตรงนี้ ขึ้นนี่ เล็งตรงไหนขึ้นไหนช่างมันนะเพราะว่าไม่ได้ให้มันจุดกลางเท่าไหร่แค่มันอยู่ในกระดาษจะดูกลุ่มความแน่นเฉยๆอันนี้ลำสั้นด้วย อันนี้ก็จูนตอนกลางคืนเหมือนกันเพิ่งจูนเนี่ย สี่นัดมั้งหรือห้าประมาณเนี้ย อันนี้รอยจูน ลม ลมแอบโกงจูนมากไป ดิน รอยจูนเนี่ยมีนี่ นี่ แล้วก็นี่ลูกแพงก็เลยจูนน้อย ลมแต่ลมก็กินขาดนะร้อยรูเลย